จ้า จูดี้พาลุยเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิพามาเก็บเห็ดเผิ่งทาม หาสี่โคกแล้วพ่อแม่พี่น้อง ย่างได้สี่โคกแล้ว มันก็เห็นดอกนึงนี่จ้า ดอกกำลังตะหักจ้า ตามต่อกันเด้อจ้าพี่น้อง พ้ออีกแล้วพี่น้อง พ้ออีกแล้ว เบิ่งดูพุ้นน่ะ ดอกน้อยน้อยจ้า คันบ่สังเกตก็บ่เห็น ไปเก็บทีละนิดละหน่อยจ้าพี่น้อง อุ้ย พ้ออีกแล้วพี่น้อง ดอกงามบ่จ้า โอ้ งามอีหลี งามอีหลี งาม
ดอกใหญ่บ่ล่ะ
พ้อบักหอยโข่งนี่แหละ ตัวที่พ้อแต่ละดอกพี่น้องเอ้ย คารวะ
บ่แม่นแต่ดอกนี้เจ้าของก่อน
เนี่ย เห็นบ่
ป๊าด คือกล้าเหลียตา
โอ้ย อันนี้มันปิดอยู่ ปิดจุงสิ
คือจังว่านั่นล่ะ
คือปวดเนาะ กล้าเห็น หาที่รัก
กล้าเห็น
โอ้ย ตัวสิได้แต่ดอกพี่น้องมึงดู หม่อนป่าหม่อนเมี่ยง หาว่าสันจ้าเบิ่งดู แต่กระดอกงาม เอาเก็บที่รัก อยู่นี่บ่เต็มบ่ ไหนดูซิ โชว์ดอกเห็ดดูซิ โอ้ย สวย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  หาเบิ่งดูเพื่อน เจ้าของก็ได้ เฮาก็บ่เห็นแล้ว คนบ่เคยมาเนาะ เห็ดทามมาสิเก่งปานนั้น กาบตีนมัน <laughs> เห็ดทรหดพี่น้องเพิ่นเอิ้น เห็ดทรหดค่ะ เบิ่งดูจ้ะ เบิ่งลักษณะป่าดู ทามคักๆ ล่ะจ้ะนี่ บ่เป็นจังซี่มันก็บ่ออก ทามทั้งพิบูลรักษ์สิหกสิได้อจ้ะ อันนี้ใบเบญ ป่าเบญจ้ะเนี่ย เสียงอาบ่เธอ เสียงอา พุ่นน่ะ พ้ออีกแล้วพี่น้อง โดนๆ พ้อเทื่อจ้า แต่ว่าก็งามงามงาม สุดยอด บ่มีหมู่ดีเพื่อน เห็นอีกแล้วจ้ะพี่น้อง เห็นอีกแล้วดอกหนึ่ง
เห็นแล้วพี่
เฮ้ย
ว้ายว้าย
ให้ไทย ให้ไทย มันก็ดอกงามแต่เหลือไป นี่จ้ะ ดอกงามพี่น้อง ดอกงามจ้ะ เดี๋ยวก็ได้แกงแล้วจ้า เดี๋ยวก็ได้แกง สองดอกจ้ะพี่น้อง หาหมู่ใส่กับบ่พอ ฮะ เออ คนอึดหมู่ เห็ดอึดหมู่ คนก็หลาย เอ้ยจ้ะ เอ้า ได้สองดอกจ้า นี่สวยๆ เลยค่ะ หาใส่กับบ่พ้อพี่น้องบ่นี่ พ้ออีกแล้วจ้ะพี่น้อง โอ้ย อยู่หลีอยู่นั่นก็กระดอนะมึงเนี่ย เห็นฮอดเต่าจ้ะพี่ มาเก็บเห็ดเผิ่งทาม เห็ดได้ฮอดเต่าพี่ บ่มีเลขบ่นอ เต่าตัวบักใหญ่จ้ะ ไปลูกไป บ่ไปดอก แม่สิเก็บเอาแต่เห็ดแหละ โอ้ เห็นบักหอยก็ว่ามันแต่เห็ดพี่น้องเอ้ย ปวดคือกันจ้ะ เดี๋ยวเอาขามันไปเฮ็ดเสื้อบุกอยู่หน้าจ้ะ โอ้ ได้หลายเติบเลยพี่น้อง หาไปหามาก็สิได้แกงอยู่ติ โอ้ย เบิ่งเนี่ย เบิ่งดอก เบิ่งดอกเพิ่นเนี่ย เบิ่งเนี่ย กำลังเป็นกีเต็มอยู่ แต่พี่น้อง เห็นปะ กีเห็ดตินี่จ้ะ กำลังออก กำลังออกพี่น้อง เอา เฮาเห็นแล้วเฮาบ่เอา มันก็พอคือเก่า ก็ได้เอาคือเก่าจ้ะ นี่ พอกะซ่างสิเอาเสื้อเพิ่นไปเฮ็ดเสื้อปลูก เบิ่งสภาพในพี่น้องพุ่น ฮกคักบ่จ้ะ ฮกได้ที่เลย นั่งแล้วบ่ที่รัก
นั่งก็เมื่อย
บ่ โอ้ยเนาะ ทางกาเมื่อยเนาะ เห็นอีกแล้วพี่น้อง ดอกน้อยครับบ่พี่น้องมึงดู บ่มีอีกบ่ที่รัก
อีกแล้ว
เอาอีหยังตุ่นๆ นุ่นๆ นี่แม่คือบ่เปิดเบิ่งแหน่
แล้วก็นี่
เบิ่งสภาพปัญหาดูจ้ะพี่น้อง คนมนโอ้ยปุ้ยพี่เลยก็ได้ แต่ว่ากับมันก็เป็นเห็ดหายาก มันคือกันกับใบตองจ้ะ มาสรุปผลงานเนาะพี่น้อง ก็สิพอได้แกงอยู่จ้ะ นี่จ้ะ
ของเช้านี้สิ
ของเช้านี้แหละ เช้าวันที่เท่าไหร่วันนี้ วันที่
9
วันที่ 9 เดือน 5 ปี 65 จ้ะ วันที่ 9 เดือนพฤษภาดีเนาะคุณนาย
ใช่
นี่ก็ได้จ้า ได้แกงอยู่ดอก เห็นมันเห็ดดอกน้อยพี่น้อง
ดอกนี้ก็สิเต็มตาพุ่น
แม่น คันดอกใหญ่ก็สิล้นตาพุ่นละจ้า โอ้ย ดอกน้อยๆ ก็ไปเอามันเนาะ เนาะ เบิ่งเนี่ย
เอามันไป
พี่น้อง โอ้ ตาดีเนาะ เบิ่งเนี่ย ได้อยู่จ้า ได้อยู่ มันๆ มันๆ อยู่จ้า มื้อนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้เนาะจ้าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์จูดี้พาลุยในเด้อจ้า สวัสดีค่ะ